Echo 29 Charlie Papa India จาก H7 Whiskey Mike Uniform
สวัสดีครับ เซราเลเว่น ไม้เซรายูนิฟอร์มถูกต้องครับ
Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform Hotel Sugar 7 Washington Mexico United
สวัสดีครับคุณพี่ครับไม่ทราบอยู่หน้าบ้านผมถูกต้องไหมครับพี่ครับ
ใช่ใช่ขอที่อยู่หน่อย Echo 29 Charlie Papa India เดี๋ยวจะส่ง QSL Card ไปให้แจ้งได้เลย
115 หมู่ 3 ตำบลยางยอง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี รหัสไปรษณีย์ 76130ครับ
ครับขออีกรอบหนึ่ง
115 หมู่ 3 ตำบลยางยอง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี รหัสไปรษณีย์ 76130ครับ
ครับบ้านเลขที่115หมู่3ตำบลยางยอง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี76130 QSL
ออกวัดถูกต้องครับ
ครับผมเดี๋ยวจะส่ง QSL Card ตอน Thailand Field Day มาให้ Echo 29 Charlie Papa India Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform ครับ สายรถยนต์ ท่ากระเทียม
ไปเข้ามาไปเข้ามาเลยไปเข้ามาเลย
เลยไปแล้ว
ไปหลังได้อ่ะ
<laughs> โอ้รถเยอะรถเยอะวันหลัง Echo 9 CPI
ฝาก ครับขอบคุณครับ